ขอความสงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่าน มีคำกล่าวอยู่ บทหนึ่งว่า เส้นผมบังภูเขา สัจธรรมคำสอน ในทางพุทธศาสนา มีลักษณะ เหมือนกับเส้นผมบังภูเขา ก่อนพุทธกาล นะคนส่วนมาก มีความเข้าใจกันว่า จิตใจ นั้นมีกิเลส มีความทุกข์เป็นเจ้าเรือน กิเลสหรือความทุกข์ มีอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อเอากิเลส ออกไปจากจิตใจ เมื่อใด กิเลสหมด เมื่อนั้นก็จะ เป็นพระอรหันต์ นี่คือความเข้าใจผิด การเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ เรียกว่า ภูเขาบังเส้นผมก็ได้ การประพฤติปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องยาก ต้องบำเพ็ญบารมี ตายแล้วตายอีกในทางร่างกาย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ จึงจะ สิ้นกิเลส หมดทุกข์ สิ้นปัญหา เป็นพระอรหันต์ได้ แต่พระพุทธเจ้ามา ตรัสรู้ความจริง ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็คือเห็นความจริง ว่า เดิมจิตใจนั้นบริสุทธิ์อยู่ก่อน กิเลส ความทุกข์ มีลักษณะเป็นอาคันตุกะ คือจรเข้ามา เป็นครั้งเป็นคราว โดยเฉพาะในขณะแห่งผัสสะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีบาลีว่า ปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตัง อาคันตุเกหิ อุปกิเลเสหิ อุปกิลิทัง จิตนี้ประภัสสร มัวหมองแล้ว เพราะกิเลส เป็นอาคันตุกะ จรเข้ามา ถ้าว่าเข้าใจ ในลักษณะอย่างนี้ จะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติธรรม การพัฒนาจิตใจ เป็นสิ่งที่ ไม่ยาก เพียงแต่ป้องกัน ระมัดระวัง ไม่ให้กิเลส ไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาในจิตใจ ความเห็น ความรู้ความเข้าใจ ในลักษณะอย่างนี้ เรียกว่าเส้นผมบังภูเขา พุทธศาสนา มีคำสอนในลักษณะที่เรียกว่าเส้นผมบังภูเขา พระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าผู้ใดเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ จิตตภาวนา ก็จะมีสำหรับผู้นั้น คือหมายความว่าการพัฒนาจิต เพื่อสิ้นกิเลส สิ้นทุกข์ เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ เป็นสิ่งที่มีได้ พัฒนาได้ ให้ถึงที่สุดได้นั่นเอง นี่คือความหมายของ คำที่ว่า เส้นผมบังภูเขา เส้นผม เล็กนิดเดียว ภูเขาใหญ่โตมโหฬาร แต่เส้นผม ก็สามารถปิดบัง ดวงตา ทำให้มองไม่เห็นภูเขา อันใหญ่โตมโหฬารได้ เส้นผมก็คืออวิชชา หรือมิจฉาทิฏฐินั่นเอง ภูเขาก็คือพระนิพพานหรือสุญญตา ถ้าว่าเอาเส้นผม คือมิจฉาทิฏฐิหรืออวิชชา ออกไปได้ ก็จะเห็นแจ้งต่อภูเขา กล่าวคือพระนิพพานหรือสุญญตา ได้ การพูดธรรมะสั้นๆ ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความสงบ ร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ